บทที่สองร้อยแปดสิบหกผมให้พวกคุณไปแล้วหรือไง เฮียไล่อู่พวกมันสองคนนี่แหละ ผู้หญิงผมแดงรีบวิ่งเข้าไปรายงานกับชายหัวโล้น ชายหัวโล้นคนนี้ก็คือเฮียไล่อู่เจ้าถิ่นที่นี่ เฉินห้าวเห็นแต่ไกลว่าพวกเฮียไล่อู่เผยรอยยิ้มหยันไม่แยแสออกมา ถือกระเป๋ามือสองเดินเข้ามาท่าทีดูแย่มาก เฉินห้าวเคยประมือกับพวกเฮียสือในเมืองไปเหอะ คนอื่นพาลูกน้องมา ล้วนเป็นรถดีอย่างออดี้บิ๊กกันเย็นเป็นต้น สุดท้ายนักเลงอำเภอนี้กลับขับรถตู้กับ เอ็ม ไอ เอ็น ไอ อี วี แบบนี้ ระดับต่างกันเกินไป ดูท่าคงไม่ใช่คนใหญ่คนโตอะไร เฮียไล่อู่พาลูกน้องโขย่งหนึ่งเดินกลางเข้ามา กวางตามองเฉินห้าวกับโจซีถงตั้งแต่หัวจรดเท้า และแปลกใจมาก ในใจคิดแม่สาวนี่สวยไปไหมดูเหมือนไม่ได้ออกมาขายนะ เพราะในอำเภอนี้ก็มีแค่สองกลุ่มทำการค้าแบบนี้ มีสาวแบบไหนก็พอรู้หมด ไม่มีทางมีเกรดแบบโจซีถงแน่ นี่คุณหนูคนนี้เป็นของแก๊งโจวอตัน เฮียไล่อู่ถามเป็นคำในวงการ แก๊งโจวอตันคือตัวเองรับงานชั่วคราวเอง ไม่ได้อาศัยองค์กรหรือสังกัดไหน ไม่มีตาหรือไงเห็นพวกเราเป็นคนแบบเดียวกับพวกนายหรือไง เฉินห้าวพูดเสียงเย็น ออร่าเขาแผ่ซ่านออกมาทำให้เฮียไล่อู่ขมวดคิ้วรับรู้ได้ว่าเฉินห้าวไม่ได้มาดี อยากแก้ตัวก็ไม่มีประโยชน์เฮียอู่ลองโทรกลับไปเบอร์ที่โทรมาดูเลยค่ะ ว่าเป็นเบอร์มันหรือเปล่าผู้หญิงผมแดงเสนอความคิด ใช่ เฮียไล่อู่เรียกลูกน้องเข้ามาลูกน้องคนนั้นหยิบมือถือออกมา โทรกลับเบอร์ที่โทรมาเรียกใช้บริการเมื่อกี้ไม่นานก็โทรติด ซึ่งกลับไม่ใช่เบอร์ของเฉินห้าวกลับเป็นผู้ชายอีกคนรับสายแทน สาวที่ฉันเรียกทำไมยังไม่มาอีก มันนานไปไหม ผู้ชายในโทรศัพท์ถามกลับ ห้องคุณห้องไหนหรือครับไม่ใช่สามร้อยเก้าหรือ ลูกน้องคนนั้นถาม ห้องสองร้อยเก้าใครบอกสามร้อยเก้ากันอีกฝ่ายบอก เปียไล่หูกับลูกน้องมองหน้ากัน ตอนนี้รู้เรื่องละที่แท้ก็แค่จำเบอร์ห้องผิด ตกลงใครบอกห้องผิดหะ เปียไล่อู่ถามอย่างโมโห ผู้หญิงผมแดงกับลูกน้องที่รับสายต่างยืนยันว่าที่ตัวเองได้ยินคือสามร้อยเก้า รับรองไม่ผิดแน่สุดท้ายโยนความผิดให้แขกห้องนั้นไป ทั้งสองคนคาดว่าลูกค้าคงพูดผิดน่ะเอง แม่งเอ้ยมัวยืนบื้อไรอยู่รีบไปห้องสองร้อยเก้าได้แล้ว บัญชีมั่วนี่คงค้นไม่ได้แล้วเฮียไล่อู่ตะคอกระบายอารมณ์ใส่ผู้หญิงผมแดง ผู้หญิงผมแดงรู้สึกน้อยใจรีบวิ่งเข้าโรงแรมไป ตอนนี้เหลือแค่พวกของเฮียไล่อู่และเฉินห้าวเท่านั้นเอง เฮียไล่อู่รู้สึกเสียหน้าไม่ว่ายังไงเรื่องนี้ก็เป็นฝั่งเขาที่ผิด ไม่เกี่ยวอะไรกับเฉินห้าวเลย ไป เฮียไล่อู่ร้องสั่งอย่างเซ็งเซ็งพวกเขาเตรียมหมุนตัวจากไป เดี๋ยวผมให้พวกคุณไปแล้วหรือไง เฉินห้าวจู่ๆก็พูดขึ้น รบกวนเวลาพักผ่อนผมไม่คิดจะชดเชยสักหน่อยแล้วก็ไป ไอโยเฮียอู่ไม่หาเรื่องแกแกยังมีหน้าหาเรื่องกลับอยากตายหรือไง ลูกน้องคนหนึ่งชี้หน้าด่าเฉินห้าว เฮียไล่อู่เองก็หัวเราะเขากำลังเซ็งเลยเจอที่ระบายแล้วไง เขาหันกลับมายิ้มเย็นพลางว่าไอ้หนูวันนี้แกนี่ดวงซวยจริงนะ พวกเฮียจะมาฟรีๆแบบนี้ไม่ได้หรอก แกออกค่าน้ำมันมาห้าร้อย รับประกันว่าแกไม่เป็นไรแน่ไม่งั้นคืนพวกเฮียไม่กลับไปแล้วนะ ระหว่างพูดลูกน้องของเฮียอู่พากันดาหน้าเข้ามาหนึ่งก้าวจ้องมองเฉินห้าวเขมองอ เป็นการแสดงความข่มขู่ ไม่ไปก็ได้อยู่ยืนเฝ้าโรงแรมที่นี่พอดีที่นี่เงียบไปหน่อย เฉินห้าวกระเซ้าแย่ ว้าวกล้าต่อปากต่อคำกับเฮียอู่ของเรา ต้องสั่งสอนคนต่างถิ่นอย่างแกหน่อยแล้ว ลูกน้องข้างเฮียไล่อู่นิสัยมุทะลุเข้ามาก็ยกมือจะตบเฉินห้าว เฉินห้าวจู่ๆออกหมัดไวมากคว้าหมับข้อมือลูกน้องคนนั้นกลางอากาศ ลูกน้องคนนั้นสีหน้าเปลี่ยนทันที ไม่ว่าจะสะบัดมือแรงแค่ไหน ก็เหมือนโดนล็อกไว้สลัดยังไงก็ไม่หลุด วันนี้จะสอนหลักโบราณให้อย่างหนึ่ง จะชกคนต้องแกร่งก่อนถึงทำได้ เฉินห้าวจู่ๆยกอีกมือขึ้นตบไปที่หน้าลูกน้องคนนั้น พียะเสียงตบดังขึ้น ลูกน้องคนนี้โดนตบจนหมุนสามร้อยหกสิบองศา จากนั้นลงไปล้มกลิ้งกับพื้น ตบนี้ยังทำเขามึนสมองไปด้วย กล้าทำร้ายคนของฉัน เพียไล่อูกร่างจนเคยชินเดิมตัวเองก็ผิดอยู่แล้วกลับโบ้ยมาโทษเฉินห้าวซะงั้น เขาดึงกระบองจากมือลูกน้องมาถือ และง้างขึ้นเตรียมฟาดลงไปที่หัวเฉินห้าว อาห้าวระวังโจซีถงร้องอย่างตกใจ ไม่เป็นไรคุณดูก็พอแล้ว จังหวะคับขันเฉินห้าวยังไม่ลืมปลอบโยนแฟนสาว เขาหันเบี่ยงตัวหลบกระบองไม้ แส้หนังในมือตวัดไปสายหนังแน่นหนาประหนึ่งงูพิษเลื้อยปราดในความมืด พริบตาเดียวก็โดนเข้าที่หน้าปูดโปนของเฮียอู่เต็มๆ พียะเสียงดังสดใสในความมืดเงียบนั่นเป็นเสียงแส้หนังตวัดโดน ไอโย เปียไล่อู่รู้สึกว่าครึ่งหน้าชาไปเรียบร้อยแล้ว เขาผงะถอยสองก้าวยกมือขึ้นไปลูบตอนนี้หน้ามีรอยแส้พาดอยู่ แม่งเอ้ยมันกล้าเอาแส้ฟาดฉันพวกเราลุย เปียไล่อู่ตะคอกดังพวกลูกน้องกรูกันเข้าไปประดุจหมาป่าโผล่เข้าหาเหยื่อ เฉินห้าวยิ้มน้อยๆพวกนักเลงพวกนี้มีเต็มถนนดาดดื่นไปหมด มาเจอยอดฝีมืออย่างเขาถือว่าพวกมันดวงซวยละกัน เฉินห้าวใช้วิชาท่าเสือก้าวซึ่งเป็นกระบวนท่าเสือในวิชาห้าท่าสัตว์ ซ้ายหนึ่งก้าวขวาหนึ่งก้าวลอดผ่านคนไปมา แต่กลับไม่มีใครตามย่างก้าวของเขาทันเลย ท่ามกลางการปกปิดของความมืดเฉินห้าวประหนึ่งวิญญาณไปมาไร้ร่องรอย ทุกย่างก้าวจะตวัดแส้ออกไปโดนพวกอันธพาลหนึ่งคน บทที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดพวกเราผิดไปแล้ว พิยะ ไอโย อะไรฟาดฉันเนี่ย พิยะพิยะ เจ็บโวย พิยะพิยะพิยะ แม่ช่วยผมด้วย เทียบกับเสียงร้องหาพ่อแม่ให้ช่วยของเหล่าอันธพาลแล้ว เฉินห้าวกลับสะบัดแส้อย่างสนุกสนาน ความโกรธที่โดนเบรกไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้ทยอยระบายออกมาตามจังหวะการฟาดแส้หมดแล้ว มีหน้าถึงมีการระบายอารมณ์ด้วยวิธีการซาดิส เห็นได้ชัดว่าการใช้กำลังเป็นวิธีระบายอารมณ์ที่เร็วที่สุด เฉินห้าวในตอนนี้เหมือนเป็นแม่ทัพในยุคโบราณ สาดสะบัดแส้ยาวใส่บรรดาทหารที่ไม่เชื่อฟังพวกนั้น เรี่ยวแรงของเฉินห้าวบวกกับความแข็งแกร่งของแส้หนังวัว ฟาดลงไปบนร่างคอนาทีก็ออกเลือดเลย แถมยังมีผลทำให้บาดเจ็บภายในอีก แผลด้านนอกคือเขียวช้ำแขนชาพวกอันธพาลถือกระบองในมือไม่นิ่ง ต่างพากันทำร่วงกราว พอถึงตอนสุดท้าย ก็คือเฉินห้าวคนเดียวทำเอาพวกอันธพาลร้องไห้โหยหวนหนีกับจ้าละวัน พวกอันธพาลต่างพากันโกรธที่ทำไมพ่อแม่ไม่ทำขาเพิ่มให้พวกเขาสักสองขา พวกที่ฉลาดหน่อยก็วิ่งไปหลบหลังรถตู้ แส้หนังของเฉินห้าวตวัดไม่ถึงก็ไม่ตามและจากนั้นเขาก็เลือกพวกที่ฉลาดน้อยหลบไม่ทันฟาดต่อ สุดท้ายมีอันธพาลคนหนึ่งทนไม่ไหว คุกเข่าลงก้มหัวให้เฉินห้าวร้องว่า พี่ครับผมผิดไปแล้วอย่าตีอีกเลยผมยอมแล้ว อันธพาลในพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กแบบนี้ไม่มีชื่อเสียงอะไรมากต่างเป็นพวกรู้ตัวดี พอรู้ว่าสู้เขาไม่ได้หนีไม่รอดก็อ้อนวอนขอ จะได้ไม่ต้องทนรับความเจ็บปวดทางร่างกายอีก ในเมื่อกล้าขอร้องเฉินห้าวก็ยอมปล่อยคนนี้ และหันไปหาไล่อู่ที่กลางที่สุดคนนั้น ยังไงไล่อู่ก็เป็นตัวหัวหน้าตอนแรกยังพยายามปั้นหน้าสู้กับเฉินห้าวระยะหนึ่ง ก็เลยยังอยู่ในพื้นที่โดนเฉินห้าวเข้าหาพลางเตะถีบใส่เขาเลย เฉินห้าวเหยียบเท้าลงบนท้องเขาไม่พูดอะไร แกแกเป็นใครกันแน่ แกรู้ไหมว่าทำร้ายฉันแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ไล่อู่เจ็บปวดไปทั่วร่างกายโดนแส้ฟาดไปห้าหกที แต่ยังไม่ลืมด้านหน้ากร่างไม่เลิก อ๋อ ทำร้ายแกแล้วจะได้อะไรบอกให้รู้หน่อยสิ เฉินห้าวล้อเลียนก่อนตวัดแส้เข้าที่หน้าเฮียไล่อู่อีกเขาโดนฟาดแส้ใส่จนเห็นดาว เดี๋ยวยั้งมือได้ก็โปรดยั้งมือด้วยเฮียไล่อู่ถือเป็นคนดังในอำเภอลี่ทงนี้ ตีรันฟันแทงมานับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยเจอใครต่อสู้เก่งแบบเฉินห้าวมาก่อน เขาโดนอัดจนมึนงง จนต้องเปลี่ยนสไตล์การพูดจากกร่างมาเป็นอ้อนวอน งั้นหรอถ้าแกไม่ขอร้องแล้วฉันจะยั้งมือทำไมล่ะ เฉินห้าวพูดเสียงเบาแต่ลงมือไม่เบาเลย ฟาดแส้เข้าที่ใบหน้าอีกข้างของเฮียไล่อู่ คราวนี้พอกันละใบหน้าสองข้างบวมดอปูดพอกัน ไล่อู่เจ็บจนร้องหาแม่แต่แล้วเสียงร้องกลับชะงักลง เพราะรู้สึกในปากมีของแข็งบางอย่าง พอเอามือไปจับที่แท้ฟันซี่ด้านในหักออกมา แถมในปากมีแต่กลิ่นคาวเลือด คราวนี้เฮียไล่อู่แทบบ้าไม่เคยเจอใครเก่งแบบนี้มาก่อนรีบอ้อนวอนขอร้อง พี่ชายผมยอมแล้วอย่าฟาดอีกเลย แกบอกยอมก็ยอม ฉันไม่เห็นความตั้งใจจริงเลย เฉินห้าวลงน้ำหนักที่เท้ามากขึ้น เฮียไล่อู่โดนเหยียบจนหายใจไม่สะดวก อ้อนวอนต่อไปผมผิดไปแล้วผมจะชดใช้เงินให้ ฉันไม่เดือดร้อนเงินเฉินห้าวบอก งั้นคุณพูดมาเลยว่าต้องการอะไรขอแค่คุณบอกผมจะทำทั้งหมด เฮียไล่อู่พูดสะอึกสะอื้นเขาตีรันฟันแทงมาไม่น้อยไม่เคยหงอแบบนี้มาก่อน แต่เฉินห้าวมือหนักเกินไปแล้วฟาดแส้พียพียายาน่ะ ความกดดันรอบด้านที่ถาโถมเข้ามาทำให้เขายอมหงอแต่โดยดี ฉันต้องการคำขอโทษขอโทษที่รบกวนฉันกับแฟนพักผ่อนไม่ควรขอโทษหรือไง เฉินห้าวบอก แค่ขอโทษเฮียไล่อู่อึ้งเดิมเขาคิดว่าต้องจ่ายสักห้าหมื่นหนึ่งแสน ไม่คิดว่าเฉินห้าวจะต้องการแค่คำขอโทษ เฉินห้าวยกเท้าออกพลางว่าเรียกลูกน้องแกกลับมาให้หมดมารวมกันขอโทษตรงนี้ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะ ครับได้ครับเฮียไล่อู่ล้มลุกคลุกคลานไปตะโกนสั่งรีบไสหัวกันมาเร็วๆ คำพูดไม่ค่อยชัดเพราะหน้าบวมปูดหมดแล้ว พวกลูกน้องเขาก็ไม่ได้ไปไหนไกลพอได้ยินเสียงก็รีบวิ่งกรูกันมา ต่างก้มหน้านิ่งแอบเหล่มองเฉินห้าวถ้าพบว่าเฉินห้าวยกแส้ขึ้นมา พวกเขาคงรีบหนีก่อนคนแรก ต่อไปพวกนี้เจอแส้เมื่อไหร่ก็คงผวาเมื่อนั้นได้ผลดีกว่ายิงปืนอีก มาขอโทษพี่เขาเร็วๆ ภายใต้การพูดจาไม่ชัดของเฮียไล่อู่ อันธพาลพวกนี้พากันโค้งหัวขอขมาเฉินห้าวกับโจซีถง พี่ชายพี่สาวพวกเราผิดไปแล้วครับ ฟังเสียงพูดเซ็งแซ่ไม่พร้อมเพรียงกันเลย พูดดีๆไม่ได้กินข้าวเย็นมาหรือไง เฉินห้าวตะคอกเสียงเย็น พี่ชายพี่สาวพวกเราผิดไปแล้วครับ คราวนี้เสียงตะโกนดังกระจ่างใสพัฒนาขึ้น เฉินห้าวหันกลับถามโจซีถงเมียจ๋าแบบนี้โอเคหรือยัง ให้สั่งสอนอะไรเพิ่มเติมไหม โจซีถงหัวเราะออกมาในใจคิดผู้ชายตนนี่เจ๋งจริง แป๊บเดียวก็สะกดอันธพาลพวกนี้สงอเชียว ดูสงบเสงี่ยมกว่าพวกลูกน้องเธอซะอีก ก็เคารพชื่นชมไม่ได้ แต่โจซีถงไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดนั้น รู้สึกว่าพวกอันธพาลนี่โดนสั่งสอนพอแล้ว เลยพยักหน้าเบาๆ เอาละแฟนฉันใจกว้างยอมอภัยให้พวกแหละรีบไสหัวไปเลยเฉินห้าวตะคอกดัง พวกอันธพาลเหมือนโดนประกาศพ้นโทษต่างวิ่งหายกันไปไวเชียว เฮียไล่อู่รอก่อนเฉินห้าวจู่ๆเรียกขึ้น บทที่สองร้อยแปดสิบแปดหลานอู่ ไล่อู่ตกใจตัวสั่นเทา หันหลังกลับมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มที่น่าเกลียดซะยิ่งกว่าร้องไห้พลางว่า เรียกผมไล่อู่ก็พอแล้วต่อหน้าคุณผมไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเฮียหรอก ก็จริงเฮียอู่อย่างเขาโดนอัดจนจะเป็นหลานอยู่แล้ว เปลี่ยนชื่อเป็นหลานอู่ละกัน เฉินห้าวบอกเตือนแกไว้อย่างนะต่อไปอย่าทำธุรกิจแบบนี้อีก อีกไม่นานฉันจะมาเปิดโรงแรมที่นี่ ถ้าแกกล้ามาทำการค้าที่โรงแรมฉัน รู้ใช่ไหมว่าจะเจอกับอะไร เฮียไล่อู่ตกใจสะดุ้งรีบบอกรู้ครับรู้ครับผมจะรีบเปลี่ยนอาชีพเลย เอาละไปได้แล้วในที่สุดเฉินห้าวก็ยอมปล่อยเขาสักที เฮียไล่อู่กับบรรดาลูกน้องพากันรีบวิ่งไปขึ้นรถตู้ตอนเตรียมขับรถหนี พบว่ามีรถคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดข้างตนฉับพลัน รถคันนี้ไล่อู่รู้จักดีเลยทีเดียว เป็นรถคันโปรดของถงจือเซวียนซึ่งเป็นลูกคนรวยอันดับหนึ่งของอำเภอนี้ เปียไล่อู่โดนอัดจนราศีไม่เหลือพอเห็นถงจือเซวียน เลยเกิดความหวังในการแก้แค้นขึ้น อันธพาลท้องถิ่นอย่างเขาไม่มีอำนาจอะไร ถ้ามีคุณชายคนรวยอันดับหนึ่งของอำเภอออกหน้าให้ ไม่แน่อาจจะกดดันเฉินห้าวได้บ้าง แบบนี้เขาก็ได้ระบายความแค้นไปได้หน่อย ดังนั้นไล่อู่เลยให้ลูกน้องเบรกรถก่อน เขาเปิดประตูพลางวิ่งลงไปก่อน ถงจือเซวียนมายังโรงแรมจินเจียงอินอย่างมีเป้าหมายเพิ่งลงจากรถ ก็เห็นตุ๊กตาหัวโตคนหนึ่งวิ่งมาขวางหน้าเขา ทำเขาตกใจแทบตาย คุณชายถง ไล่อู่เข้ามาทักทาย ไล่อู่ ทำไมกลายเป็นแบบนี้ละทำผมตกใจหมด นึกว่าคุณไปแสดงเป็นตือโป๊ยก่ายที่กองถ่ายไซอิ๋วซะอีก ถงจือเซวียนประชดเข้าให้ เขาเป็นลูกชายคนรวยอันดับหนึ่งของอำเภอลี่ทง แน่นอนว่าถือดีว่าดีว่าอยู่สูง และไม่เห็นอันธพาลนี่อยู่ในสายตาอยู่แล้ว แต่กลับเป็นไล่อู่ที่พยายามประจบประแจงถงจือเซียนมาโดยตลอด อยากได้เงินทิปจากกระเป๋าเขาไม่หยุด คุณชายถงคุณไม่รู้หรอกว่าผมโดนคนรังแกเข้าให้แล้ว ไล่อู่เค้นน้ำตาออกมาหนึ่งหยดทำท่าน่าสงสารทุกข์ทรมานขั้นสุด ยังมีคนกล้ารังแกคุณอีกหรอ ปกติเป็นคุณรังแกคนอื่นไม่ใช่หรือไง ถงจือเซวียนแอบเซ็ง เป็นคนต่างถิ่นคนหนึ่งอยู่ด้านนู้น เขาบอกว่าผู้ชายอำเภอลี่ทงเรามีแต่พวกหน้าตัวเมียเป็นขยะผมไม่ยอมรับ เลยโดนอัดจนเป็นแบบนี้เดี๋ยวพอคุณเจอเขาต้องระวังตัวให้มากนะ เขาเจอใครก็อัดหมดเลย ไล่อู่ชี้มือไปทางเฉินห้าวที่ยังยืนกินลมชมวิวอยู่หน้าประตูโรงแรม พลางร่ายยาว อะไร คุณว่าคนอัดคุณคือเขา ถงจือเซวียนจู่ๆเบิกตาโพลง เหมือนเห็นเรื่องพิสดารอะไรบางอย่าง ใช่เขานั่นแหละลงมือหนักเลยแถมยังไม่เห็นพวกเราคนลี่ทงในสายตาด้วย ไล่อู่คิดจะกระตุ้นความรักถิ่นฐานของถงจือเซวียนหลอกใช้เขาไปสู้กับเฉินห้าว แต่เขากลับไม่รู้ว่าถงจือเซวียนเคยเจอเฉินห้าวมาก่อนแล้ว และยังจำแม่นอีกด้วย ถงจือเซวียนเองก็ไม่ได้โง่เขาจ้องไล่อู่เขมองอก่อนยิ้มเย็นออกมา ทำให้ไล่อู่ใจกระตุกวูบ ไล่อู่คิดจะหลอกใช้ฉันนายยังอ่อนนักนายยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครละสิ ถงจือเซวียนชี้ไปที่เฉินห้าวพลางว่า เขาเขาเป็นใครกัน ไล่อู่เริ่มตะกุกตะกักและรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี คนใหญ่คนโตที่ใช้แค่นิ้วเดียวก็ทำนายตายได้เลย เป็นคนที่นายไม่ควรไปตอแยด้วย นายโดนอัดแล้วอยากจะดึงฉันลงไปซวยด้วย คิดว่าฉันโง่หรือไง ถงจือเซวียนดูถูกการกระทำของไล่อู่มากแต่ในใจแอบดีใจ ถ้าเขาไม่เคยงัดข้อกับเฉินห้าวมาก่อนถึงสองครั้งไม่แน่เขาจะหลงกลก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งรถบนทางด่วนหรือแข่งรวยใน เค ที วี ทงจือเซวียนแพ้อย่างเข้าใจดีว่ามันคนละชั้นกันเลยและหลังจากเฉินห้าวชนะแล้ว ก็ไม่ได้เหยียดหยามหรือซ้ำเติมอะไรเขาออร่าเห็นชัด และตอนนี้ขยะสังคมอย่างไล่อู่กลับพยายามยุยงเขาไปหาเรื่องเฉินห้าวซะงั้น เห็นได้ชัดว่าไม่หวังดีทงจือเซวียนแพ้ให้กับเฉินห้าวมาสองครั้งแล้วไม่อยากหาเรื่องอีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นการที่เขามาในครั้งนี้เพื่อมาหาเฉินห้าวนี่แหละ และเพื่อเป้าหมายพิเศษอีกด้วยถึงจะเปิดโปงแผนการของไล่อู่แต่ถงจือเซวียนก็ไม่มีเวลาคิดบัญชีกับเขา แต่กลับหันมาเตือนว่าฉันเตือนนายไว้อย่างนะ เท่าแก่เฉินคนนี้ไม่ใช่ใครที่นายจะตอแยได้ทางที่ดีไปคารวะขอโทษ ไม่งั้นต่อไปอยู่ห่างเขาไว้ซะทงจือเซวียนไม่คิดสนใจไล่อู่ที่ยืนบื้ออีกเขาจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย จากนั้นรีบเดินเข้าไปเท่าแก่เฉินประธานโจสวัสดีตอนกลางคืนครับทงจือเซวียนเรียกอย่างเคารพจากนั้นโค้งศีรษะทักทาย เฉินห้าวเห็นเข้าก็เซ็งไม่ได้ทำไมเจอกันแล้วล่ะ แต่ครั้งนี้ดูเกรงใจเยอะหน่อยมีพัฒนาแฮะเท่าแก่ใหญ่ทั้งสองทำไมมาอยู่ที่แบบนี้ล่ะครับทงจือเซวียนเงยหน้าขึ้นมองจินเจียงอินโรงแรมนี้ราคาถูกเกินไป ถ้าทั้งสองท่านไม่รังเกียจขอเชิญไปพักกับผมเถอะผมมีคฤหาสน์ที่หนึ่ง ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วและยังไม่เคยเข้าไปอยู่เลยห้องว่างร้างไว้ปีกว่าแล้ว แต่ไม่มีอยากย้ายอะไรเพิ่งทำความสะอาดไปได้ไม่นาน พ่อผมเก็บไว้ให้ผมใช้ตอนแต่งงานสภาพแวดล้อมมาดีมากครับ โจซีถงอึ้งไม่เข้าใจว่าลูกคุณหนูพ่อรวยคนนี้มาประจบแบบนี้ทำไม โดนเฉินห้าวสั่งสอนไปสองครั้งแล้วกลับเนื้อกลับตัวหรือไง เฉินห้าวกลับยิ้มน้อยๆเข้าใจละนายถงจือเซวียนนี่มีคนอื่นชี้แนะให้มาปรับความสัมพันธ์ที่นี่ ห้องใหม่ของนายพวกเราไม่กล้าเข้าไปอยู่หรอกเฉินห้าวพูดเสียงเรียบ ไม่เป็นไรบ้านเราไม่ได้มีกฎระเบียบอะไรมากคุณไปพักได้ตามสบายเลย ถงจือเซวียนรีบพูดอย่างร้อนรนโจซีถงเองก็ไม่ชินกับการไปนอนบ้านคนอื่นเลยปฏิเสธไปเหมือนกัน ถงจือเซวียนร้อนใจและได้แต่สารภาพความจริงออกไปว่าเท่าแก่เฉินขอร้องล่ะ ไปอยู่เถอะครับพ่อผมได้ยินว่าผมทำให้ทั้งสองไม่พอใจด่าผมจนหูชาไปหลายยกแล้ว ให้ผมรีบมาขอขอมาลาโทษและเชิญทั้งสองไปพักที่บ้านใหม่หนึ่งคืนถ้าดูแลไม่ดี เขาบอกว่าไว้กลับจากต่างประเทศจะมาหักขาผมดังนั้นพวกคุณไปพักสักคืนได้ไหมครับ ถือว่าสงสารผมเถอะเขาพูดจบกลัวเฉินห้าวจะปฏิเสธอีกเลยบอกว่าคุณวางใจได้ เฟอร์นิเจอร์ผ้าห่มผ้าปูที่นอนที่บ้านเป็นของใหม่ยังไม่แกะพลาสติกเลยด้วยซ้ำ แถมไม่มีคนอื่นมาพักด้วยทั้งสองท่านสัมผัสบรรยากาศสวีทของสองเราได้เต็มที่เลยครับ พอพูดแบบนี้เหมือนถ้าเฉินห้าวยังไม่ไปอีกคงต้องทำหมอนี่โดนหักขาจริงๆแน่ แต่ที่สำคัญที่สุดคือสภาพแวดล้อมโรงแรมที่นี่แย่มากจริงๆ ขนาดจะสวีทหวานกับแฟนยังทำได้ไม่เต็มที่โรงแรมแบบนี้ไม่อยู่ดีกว่า บทที่สองร้อยแปดสิบเก้าห้ามไปตอแยด้วยเด็ดขาดคุณว่าไงล่ะเฉินห้าวกำลังถามความคิดเห็นโจซีถงแต่น้ำเสียงเขากลับเผยความคิดเขาออกมาฉันฟังคุณโจซีถงให้เกียรติเฉินห้าวเต็มที่เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น งั้นดีไปพักที่บ้านนายละกันเฉินห้าวเห็นด้วยละ ดีเลยคุณสองคนรอที่นี่ผมไปขับรถมารับเอง ถงจือเซวียนวิ่งเล็กน้อยไปขับรถตนพลางเปิดประทุน จากนั้นจอดลงที่หน้าประตูโรงแรม เขาเปิดประตูรถให้พวกเฉินห้าวขึ้นไปนั่ง และการบริการของถงจือเซวียนไล่อู่เห็นมันทั้งหมด ในใจตกตะลึงพรึงเพริศอย่างมาก ในสายตาเขา ถงจือเซวียนซึ่งเป็นคุณชายตัวจริงสัมมะเลเทเมาที่หนึ่งของอำเภอลี่ทงยังประจบประแจงสองคนนั้นขนาดนี้ แล้วเมื่อกี้ที่ตนหาเรื่องพวกเขาไปละ เรียกได้ว่าโง่มากเลยทีเดียว ไล่อู่เองก็ไม่ได้โง่ เวลานี้ถ้ายังไม่รู้ว่าเฉินห้าวไม่ใช่คนที่เขาจะไปตอแยด้วยได้ ก็ไรเดียงสาเกินไปแล้วในเมื่อขนาดถงจือเซวียนยังประจบประแจงขนาดนี้เลย งั้นสำหรับเขาที่ยังอยากหากินในอำเภอลี่ทงต่อไป ก็ต้องแสดงท่าทีอะไรบ้าง ดังนั้นไล่อู่เลยกัดฟันเดินไปทางรถคันนั้น พอเฉินห้าวกำลังขึ้นไปนั่งบนรถไล่อู่เดินมาที่ประตูรถ เฉินห้าวหรี่ตามองพลางถามว่าทำไม ยังอยากโดนอีก ยอมผมยอมหมดใจแล้ว ไล่อู่ไม่แคร์ใบหน้าตนที่บวมปูดโค้งตัวต่ำว่าเก้าสิบองศาขอโทษครับเถ้าแก่เฉิน ผมมีตาหามีแววไม่ทำให้คุณไม่พอใจขอให้คุณลงโทษผมด้วยครับ ระหว่างพูดเขาก็คุกเข่าโขกหัวลงพื้นได้ยินเสียงดังปึ้ง ก่อนนี้เขาอยู่ต่อหน้าเฉินห้าวมีท่าทีกร่างแค่ไหน ตอนนี้ก็หงอแค่นั้นเหมือนกัน เอาละโขกต่อไปนายคงไม่ต้องแต่งหน้าก็เป็นตือโป๊ยก่ายได้แล้ว จำคำพูดที่ฉันบอกนายได้ไหม เฉินห้าวถาม จำได้ครับผมกลับไปแล้วจะให้ผู้หญิงพวกนั้นกลับบ้านตัวเอง หาพ่อแม่ใครพ่อแม่มันเลยไล่อู่บอก เฉินห้าวโบกมือไล่เป็นเชิงให้ไล่อู่ไปได้แล้ววันนี้เขาลงโทษพอแล้ว ว่ากันว่าใต้เขาผู้ชายมีทองคำอยู่ ในเมื่อกล้าคุกเข่าแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่ยอมความกันไม่ได้ ตอนนี้เองมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากโรงแรม ซึ่งก็คือผู้หญิงผมแดงที่จุดชนวนให้ทั้งสองคนก่อนหน้านี้นั่นเอง เธอเห็นไล่อู่ซึ่งเป็นเถ้าแก่ตัวเองคุกเข่าอยู่กับพื้น ก็ตะโกนเสียงดังว่า เฮียอู่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ก็ไม่ใช่เพราะแกหรือไง ไล่อู่สีหน้าเจ็บปวดแทบจะระบายใส่ผู้หญิงผมแดงหมดแล้ว เขาลุกขึ้นมาก็ตบหล่อนหนึ่งทีเลยอาผู้หญิงผมแดงมือกุมใบหน้าร้อนเผาอย่างงุนงง ยังไม่รีบขอโทษเถ้าแก่เฉินอีกวันนี้แกเป็นคนก่อเรื่อง ถ้าเถ้าแก่เฉินไม่ยกโทษให้แกฉันจะถลกหนังแกแน่ไล่อู่ตะคอกแรง อือฮือฮือฉันไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมตบฉันคนอื่นบอกฉันว่าเป็นห้องสามร้อยเก้าน่ะ ผู้หญิงผมแดงร้องไห้ออกมา ฉันให้แกขอโทษแกมาร้องไห้ใครตายตรงนี้ไล่อู่ยกมือขึ้นจะตบอีก ทำเอาผู้หญิงผมแดงตกใจร้องกรี๊ดสถานการณ์ที่นั่นวุ่นวายมาก พอแล้วอย่าทำร้ายใคร โจซีถงทนดูต่อไปไม่ไหวเธอเป็นผู้หญิงและดูถูกผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงที่สุด ต่อให้ผู้หญิงคนนี้จะทำลายบรรยากาศสวีทหวานของเธอกับเฉินห้าว แต่ก็ไม่ถึงกับต้องทำร้ายกันขนาดนี้ คำพูดโจซีถงมีน้ำหนัก ไล่อู่มือค้างกลางอากาศก่อนจะดึงกลับอย่างงองอจำไว้ผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงน่ะไม่แน่จริง ถ้าแน่จริงไปทำคนที่เก่งกว่านายโน่น การทำร้ายผู้หญิงอ่อนแอไม่ถือว่าเก่ง ต้องให้ฉันสอนนายเพิ่มไหม เฉินห้าวพูดเสียงเรียบ ไม่ไม่เอาผมรับรองว่าจะไม่ทำร้ายเธออีกแล้ว ไล่อู่ส่ายหัวดิกดิกต่อให้ตีเขาตายเขาก็ไม่กล้าหือกับเฉินห้าวอีกแล้ว โดนแส้ฟาดไปยกนี้เขาคงลืมไม่ลงตลอดชีวิตน่ะ งั้นก็ดีถงจือเซวียนออกรถเลย เฉินห้าวพูดแล้วถงจือเซวียนเหยียบคันเร่งทันที รถแลนด์โรเวอร์แล่นออกจากจินเจียงอิน ถงจือเซวียนเห็นเหตุการณ์เมื่อครู่แล้วปิดปากเงียบไม่พูดสักแอะ ในใจรู้สึกเคารพหวาดเกรงเฉินห้าวมากขึ้น เมื่อหนึ่งชั่วโมง ก่อนนี่เอง ตอนพ่อของถงจือเซวียนรู้ว่าลูกชายทำให้เฉินห้าวกับโจซีถงไม่พอใจ ก็โกรธหนวดกระดิกโจซีถงไม่ท่าไหร่เพราะเป็นผู้หญิงไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่เฉินห้าวไม่ใช่ บางทีหลายคนอาจยังไม่รู้จากความน่ากลัวของเฉินห้าว แต่พ่อถงจือเซวียนรู้ดี ในวงการธุรกิจระดับมณฑลมีข่าวลือลับๆออกมา บอกว่าเฉินห้าวจัดการมู่ต้าเหวยยังไง เขาจัดการเฮอสือซึ่งเป็นใหญ่ในไปเหอยังไง หรือแม้แต่บริษัทหุ้นใหญ่อย่างฉียนหลงข่ายบอกปิดตัวก็ปิดตัวเอาดื้อๆ ตัวบุคคลก็เข้าคุกเบื้องหลังเรื่องใหญ่ขนาดนี้กลับมีเงาร่างเฉินห้าวทั้งนั้น ฝีมือที่แท้จริงของเฉินห้าวนั้นน่ากลัวจะยากเกินหยั่งถึง ดังนั้นในบรรดานักธุรกิจที่รู้ข่าวนี้ในระดับมณฑลต่างเห็นพ้องต้องกันว่า ห้ามมาหาเรื่องเฉินห้าวเด็ดขาดตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ มู่ต้าเหวยกับฉียนหลงข่าย และเพราะแบบนี้เองถงจือเซวียนถึงโดนพ่อตนที่อยู่ต่างจังหวัดบังคับให้มาขอขอมาลาโทษ เพื่อสานสัมพันธ์ให้ดีขึ้น ระหว่างทางเฉินห้าวพบว่ารถวิ่งขลุกขอลักไม่หยุดนั่นเป็นเพราะถนนไม่ราบเรียบ เฉินห้าวฉุกคิดถามขึ้นถนนในอำเภอเป็นแบบนี้หมด ช่วยไม่ได้นะครับชาวบ้านร้องเรียนหลายปีแล้วก็ไม่มีใครสนใจ ไม่มีคนซ่อมด้วยได้ยินว่าเพราะอำเภอไม่มีเงินถงจือเซวียนบอก เฉินห้าวพยักหน้าดูถ้าเขาคงต้องเป็นคนมาช่วยละ ลงทุนในด้านการซ่อมแซมถนนอำเภอลี่ทงอำนวยประโยชน์ให้ประชาชน บทที่สองร้อยเก้าสิบก่อกวน รถวิ่งไปราวสิบกว่านาทีก็มาถึงที่หมาย อำเภอลี่ทงก็มีข้อดีตรงนี้ ไม่เหมือนเมืองใหญ่จากทิศใต้ไปทิศเหนือทีต้องขับรถเป็นชั่วโมง เถ้าแก่เฉินประธานโจถึงแล้วครับ หลังจากถงจือเซวียนจอดรถเสร็จก็เปิดประตูรถให้ทั้งคู่ พอเฉินห้าวลงมาเห็นเป็นคฤหาสน์ริมแม่น้ำด้วย ข้างหนึ่งเป็นแม่น้ำของอำเภอลี่ทง อีกด้านเป็นภูเขาทิวทัศน์ไม่เลวเลย เฉินห้าวจูงมือโจซีถงเดินเข้าไปในคฤหาสน์ คฤหาสน์นี้สมเป็นบ้านที่เพิ่งตกแต่งใหม่ ดูหรูหราใหม่เอี่ยม ความประทับใจแรกเห็นไม่เลวเลยถึงจะต่างกับการตกแต่งสไตล์จีนในสวนอยู่บ้าง แต่ในอำเภอเล็กๆนี่ทำได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เลวแล้ว เทียบกับการตกแต่งของโรงแรมห้าดาวยังดีซะกว่าอีก ที่นี่คือห้องนั่งเล่นห้องน้ำห้องนอนอยู่ชั้นบน ผมจะพาทั้งสองท่านไปดูนะครับถงจือเซวียนกลายเป็นไกด์นำทางแนะนำองค์ประกอบของบ้านพอถึงห้องนอนชั้นบน เปิดประตูเข้าไปปุ๊บรู้สึกแสงสีตระการตาจริงๆห้องนี้ตกแต่งไว้หรูมาก มีสีทองเงินเป็นหลักดูหรูหรามีระดับ ขนาดผ้าห่มและผ้าปูที่นอนยังเป็นขอบทองเลย ด้านนกนะมีพลาสติกใหม่เอี่ยมหุ้มอยู่ ตามที่ถงจือเซวียอนว่ายังไม่เคยใช้มาก่อนเลย ทั้งสองท่านพอใจไหมครับ ถงจือเซวียนถาม ได้เฉินห้าวพยักหน้าหันไปถามโจซีถงคุณว่าไงล่ะ ก็ดีนะ โจซีถงพยักหน้าถึงเธอจะไม่ชอบการตกแต่งหรูหราแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่อยู่แค่คืนเดียวก็ถือว่าไม่เลวนะ งั้นโอเคคืนนี้พวกเราขอรบกวนด้วยนะเฉินห้าวยอมรับ ได้ครับนี่กุญแจครับผมไม่รบกวนแล้วดีกว่า ขอให้ทั้งสองท่านพักผ่อนให้สบายนะครับ ถงจือเซวียนดีใจมากเอากุญแจบ้านวางบนโต๊ะจากนั้นก็รีบออกไป ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจที่พ่อสั่งแล้วไม่ต้องโดนหักขาแล้ว ถงจือเซวียนปิดประตูให้ด้วยตอนนี้ทั่วทั้งคฤหาสน์เหลือแค่เขากับโจซีถงสองคน และดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาขวางกั้นพวกเขาได้อีก ไม่ถูก เฉินห้าวจู่ๆก็รู้สึกถึงกลิ่นเหงื่อบนร่างตนที่แท้ตอนต่อสู้กับไล่อู่ เหงื่อออกท่วมตัวเขาไม่อยากสกปรกด้วยต้องอาบน้ำก่อน เฉินห้าวเดินเข้าห้องอาบน้ำพบว่าเป็นอ่างออโต้ขนาดสองคน อ่างนี้ใหญ่กว่าห้องน้ำที่จินเจียงอินอีกพอให้สองคนออกกำลังแล้ว ถงถงมาเร็วมาแช่อ่างกันเฉินห้าวร้องเรียกอย่างมีเป้าหมายแฝง ไม่ละฉันอาบน้ำแล้วคุณไปเถอะ โจซีถงไม่หลงกลตอนนี้เธอยังขวยเขินอยู่ไม่อยากใกล้ชิดขนาดนั้น เฉินห้าวแอบเซ็งได้แต่ไปอาบฝักบัวเพราะมันเร็วหน่อยเขารอไม่ไหวแล้ว เวลากลางดึกมันยาวนานนักได้แต่ต้องรีบเวลาดึกมากแล้ว เฉินห้าวฮัมเพลงใช้น้ำเย็นอาบไปครู่หนึ่งก็พันผ้าขนหนูออกมาแล้วเขาพบว่า โจซีถงกำลังนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ที่หัวเตียง ใช่ออเดอร์เมืองหลวงนั่นตามติดกันหน่อยนะ อย่าให้เกิดอะไรผิดพลาดได้ โจซีถงเหมือนกำลังโทรคุยกับลูกน้องเธอสักคน เธอในตอนนี้ใส่ชุดคลุมที่เฉินห้าวเตรียมไว้ให้เธอ ผมยาวดำสลวยพาดผ่านไหล่ ดูแล้วสวยมาก เฉินห้าวมองตาปรอยความตื่นเต้นแปลกใหม่วันนั้นระหว่างโทรศัพท์ เขายังอยากลองอีกครั้งดังนั้นเลยแอบย่องเข้าไปจับโจซีถงกดลงเตียง โจซีถงเบิกตากว้างและนึกถึงเรื่องครั้งนั้นขึ้นมาได้ ถึงครั้งนี้ปลายสายจะเป็นผู้ช่วยตน แต่ถ้าให้อีกฝ่ายได้ยินก็ขายขี้หน้าแย่เลย ชู โจซีถงถลึงตาใส่เฉินห้าวและทำท่าจูปากเป็นเชิงไม่ให้เฉินห้าวขยับ แต่เฉินห้าวกลับทำท่าว่าง่ายและทำทีมองไม่เห็น เขายื่นมือไปแกะกระดุมเสื้อคลุมเธอ จากนั้นก็เห็นผิวขาวราวน้ำนมนั่น โจซีถงรู้สึกไม่ชอบมาพากลใช้หัวหนีบมือถือกับหัวไหล่ และยกสองมือขึ้นเป็นเชิงต่อต้าน ประธานโจ ฟังอยู่หรือเปล่า ผู้ช่วยในปลายสายเห็นฝั่งนี้เงียบไป ก็เรียบเคียงถาม อาฉันอยู่ทำตามที่ฉันบอกไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ร่างกายโจซีถงใกล้หมดแรงควบคุม เธออยากจะรีบวางสาย ยังมีเรื่องด่วนอีกเรื่อง โครงการใหม่ของภาคใต้เมืองตอนนี้การก่อสร้างโดนขัดจังหวะ จะช้าไปกว่ากำหนดการราวครึ่งเดือนได้ ผู้ช่วยรายงาน เป็นไปได้ยังไง เพิ่งเริ่มก่อสร้างได้ไม่นานทำไมถึงดีเลย์ โครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ที่เธอให้ความสำคัญมาก พอได้ยินว่ามีเรื่อง ก็เลยได้แต่ฟังอีกฝ่ายรายงานต่อไป แต่โจซีถงใช้มือเดียวสกัดความพยายามโจมตีอย่างอ่อนโยนของเฉินห้าว มันกั้นไม่อยู่แล้ว โจซีถงอาศัยจังหวะผู้ช่วยกำลังรายงาน เธอถลึงตาใส่เขาตลอด หวังว่าเฉินห้าวจะยออมรามือโดยดี เลิกก่อกวนได้แล้ว แต่วันนี้เฉินห้าวกลับคว้าหมับเข้าจุดอ่อนที่ขาของโจซีถง อาศัยจังหวะเธอกำลังคุยสายขยับตัวไม่สะดวกยิ่งกำเริบมากขึ้น โจซีถงหน่ายใจการข่มขู่ไม่เพียงพอเลยได้แต่ขอร้องแล้ว เธอทำสีหน้าหมาหงอยออกมามองเฉินห้าวอย่างว้าวอนหวังว่าเขาจะรามือ ให้เธอคุยโทรศัพท์เสร็จก่อน แฟนสาวที่ปกติเย่อหยิ่งเป็นนิดกลับมีสีหน้าอ่อนแอของผู้หญิงออกมา ทำเฉินห้าวแปลกใจมาก นี่ถือเป็นการต่อสู้แย่งชิงความเป็นใหญ่ของสองเพศ เฉินห้าวแอบยิ้มกอริเอมอ ไม่แกล้งและยอมปล่อยเธอละ โจซีถงเหมือนได้รับอิสรภาพรีบใช้ผ้าห่มห่อตัวไว้จากนั้นก็พูดกับมือถือว่า ขอโทษนะเมื่อกี้สัญญาณไม่ดีเลยไม่ได้ยิน พูดอีกรอบสิ ที่จริงไม่ใช่สัญญาณไม่ดีแต่เป็นเพราะเธอมัวแต่ยุ่งจัดการเฉินห้าว เลยลืมฟังเนื้อหาในสายไป